และนี่ก็คือเกมการแข่งขันของทีม Vampire อีกหนึ่งเกมสุดมันสุดลุ้นนะครับ มาลุ้นกันว่าเกมนี้ Vampire จะได้ไก่หรือเปล่า และจะได้ไปทั้งหมดกี่ kill ไปลุ้นกันในเกมเลยครับ และ Vampire ประเทศไทยของเราครับก็ได้ดักยิงกีกแฟมที่กำลังมุดเข้าวงครับจะได้ kill หรือเปล่า
ลูแล้วออดี้ตรงนี้จ่อตรงกลางโอ้โหลงไปไม่ถึงหลุมลงไปไม่ถึงหลุมแล้วสุดท้ายทิ้งเอาไว้เป็นเซต้าครับโอ้โหเด็ดหัวใส่ออดี้ซะงั้น
โอ้โหวินเชสเตอร์สอยหัวผมถามจริงครับปืนนี้ มีคนใจเหรอฮะ
Vampire ก็ได้ยิงทารอนน็อกไปอีกสองตัวจะได้ kill เพิ่มหรือเปล่า
อ้าว
ฟรีบูมฟรีบูมแล้วยิง้ใส่ไปก่อนตรงนี้ได้หนึ่งน็อกไม่ได้ครับโอ้โห
โอ บูมาช่วยครับตรงนี้บูมาช่วยโอ้โหอะไรนั้นอะไรจะดวงดีขนาดนั้นบูมาช่วยครับ
โอ้ย
save อาร์เลียนส์ไว้หมดเลยครับบูม
โอ้โหบูม
แล้ว Vampire ตอนนี้ก็ได้ kill ทั้งหมดสาม kill แล้วครับ Vampire ก็ได้ยิงล่วงไปอีกหนึ่งคนครับจะได้ kill ที่สี่หรือเปล่า
จะแซงทางด้านฝั่งแพนด้าแล้วด้วยคุณผู้ชมแล้วนูซี่เก็บทางด้านทีทัศน์ปล่อยครับเลวิสขับรถเหยียบทางด้านฝั่งโทนี่เคนน็อกแล้วเป็นเลวิสเก็บทีทัศน์ออกเกมครับอินฟินเหลือคนเดียวแล้วฮะ
โอ้โหดับฝันสลายครับชาวไทยของเราครับอินฟินิ้ตี้ครับเกมนี้มีสอง
โอ
kill พร้อมกับออกอันดับที่สิบไปแล้วฮะอีกหนึ่งทีมมิลาม่าครับบูอิสปอร์ตและโทนี่เคขอยิงหัวแดบรู้สักหน่อยครับเม่งๆเมื่อกี้
แวม ใช่ครับ Vampire ตอนนี้คือขอแค่โซนดีๆครับเพราะวงส่งให้พวกเขาเต็มๆเลยครับและกี้ตอนนี้จบอันดับที่เก้าไปไม่มีแต้มนะครับมามุมนี้ ที ดี เค ยังไม่หมดและบูมสิบอีลิมไปแล้วชเวฟเก็บเฟรซี่ออกเกมปล่อย
ใช่ครับต้องเดินกวาดมาเรื่อยๆครับค่อยๆเคลียร์ทีละลอกละลอกครับผม Vampire เอายัมมี่ไปอีกหนึ่งด้านหน้าที่น็อกแต่ต้องระวัง ที ดีเคจะ
อ้าว
steal kill ต่อหน้าต่อตาครับผมแล้วบูใส่ใจเดินด้านหน้าขึ้นมาหา ที ดี เค เลยแต่ว่าหลังนี่เสียเพื่อนยอมสละยาเลยครับเลซี่
แล้วอยู่หายไปโดนชเวฟครับตัดออกเกมไปเหมือนกันแล้วเซมนายเหลือสองคนกลายเป็นว่าตอนนี้ครับไบรซี่อยู่ตรงกลางครับเฮ้ยแล้วเราเล่นแหลมเหลือเกินนะดูซี่ดูซี่แหลมเกินดูซี่หลังมี
โอ้ย
บี ที ไอ อีกเพื่อน
โอ้โหลึกไปเปล่า
โอ้
ลึกไปเปล่าช็อตนี้ชเวฟต้องรีบตามมาถ้าไม่รีบยิงเลซี่จะมี บี ที อาร์ ขึ้นมาแจมแล้วกลายเป็นว่าโอ้โหหน้าต่อหน้าก็ไม่ไหวด้วยตอนนี้โดนเลซี่แล้วมีผลปิดดักรอชเวฟยิงด้านหลังแล้วดูซี่ตายไปอีกแบบนี้เรียบร้อยเลยครับบุมเลซี่โดนไฟแคนดี้เซมนายป่ามาจากด้านหลังอะ
โอ้ ร้อนร้อน ร้อน โอ้โหแล้ว Vampire ตอนนี้ครับน็อกหนึ่งอยู่ครับด้านบน high ground ตัวนี้เคแกรนเนตใส่พลบิดมาแล้วแมนจัดเลยอะ
อุ้ย โอ้โหสักลานะระเบิดลูกนี้
โอ้ โทนี่เคครับระเบิดแบบ จี พี เอส เนี่ยเหรอ
โอ้โห
สิบสาม elim ครับบูมออกเกมไปครับแต่ kill เยอะจัดเลยครับเกมนี้
โอ้ย
โอ้อินฟินต้องแบบทำลายสถิตินะยิงสักสามสิบตัว
ครับผม ถ้าทำได้ก็ไม่มีใครเล่นด้วยแล้วนะฮะ
เก่งเกินนะตรงนี้
เอาละฮะ
แล้วเนตมาจากโทนี่เค โอ้โหไปขอไปเป็นชเวคุณผู้ชม
อุ้ย อุ้ยแกปาแท็ก จี พี เอส อะไรกันรัวๆนะตอนนี้ บี พี อี ฮะ
เอาละครับน็อกหนึ่งก่อนครับชเวฟชิดมาหน้าเนินของด้านเซมนายครับแต่ดับมาปิดงานด้านฝั่งเคนนี่ปล่อยครับแต่ว่าในพุ่มไม้ตรงนี้ยังไม่เคลียร์ครับ Vampire ไม่ได้เช็คครับพุ่มไม้โบโบโฮครับ
อุ้ย
โอ้โหคอสเพลย์เป็นต้นไม้ตรงนี้
หรือจะเป็นแบบที่พี่บอกเนี่ยฝั่งขวาในแมตช์ทูเดย์ของเรานี่จะเป็นธงไทยปะเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
นี่ไง ตัวนี้เคเก็บโบโบโฮไป และเหลือ สามต่อ สาม กับ BTR ไม่มี option เลยครับ grenade smoke มาทอสแฟลตไม่เหลือเลยส่วน Vampire ครับ smoke แบบ สิบสี่ ลูกจัดเต็ม grenade เจ็ดครับผม
ใช่ครับผมต้องเคลียร์เลยฮะเคลียร์ไล่ว่าสตอนครับฝั่งซ้ายไม่รู้มีไม่มีแต่ว่าเห็นหนึ่งเอ้าแท็กซี่ตัดมายิงโอ้โหปาดขวามาตรงนี้มีซาเลสด้วยต้องระวังให้ดีปุ่มนี้เราเปิดแต่ว่าส่วนใส่ลาป้าคืนได้ครับแหลกเทไปคนละหนึ่งครับแบบใหม่
โหดีครับกำลังจะเอาคืนให้สองเหมือนกันแต่สเลสอ้อมซ้ายมายิงใส่สโตนไม่เจ็บหนักง้าง grenade จากโทนี่เคครับแล้วอ้อมซ้ายไปยังไงด้วยจังหวะขึ้นไป nade ครับโดนสวนมาแต่ว่าซาตเลส เอาละครับตรงนี้กำลังจะเจอกันด้านฝั่งสโตนหนึ่งหนึ่งคุณผู้ชมต่อซ้ายล่างแล้วมันสโตนเอาให้เรียบร้อย
แวมไพร์อีสปอร์ต
Vampire อีสปอ ร์ต
มาจนได้ฮะเอาแล้วธงไทยของเราครับผมใน
โอ้
เกม สี่ ห้า หก หรือเปล่าแล้วเกมท้ายจะเป็นของใครในทีนี้ถ้าไม่ใช่อินฟินไปนะท่านผู้ชมแต่ถึงแม้ว่าจะไม่ทันนะ ก็ต้องทำเต็มที่
ขอละสามสิบคิว
เออ
เอาสักสี่สิบก็ได้
โอ้โหขอเยอะซะด้วย
นี่คือในด้านฝั่งทีมแซดครับโทนี่เคเอาจัดอีกแล้วเกมนี้ เก้าร้อยเก้าสิบสาม damage ห้า elim คนเดียวคุณผู้ชม โอ้โห สิบสาม elim เกมนี้จาก Vampire Esports เลยครับโทนี่เคครับห้า elim ครับ เก้าร้อยเก้าสิบสาม damage ทีมคาร์บิล ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับแต่ที่น่าสนใจคือโทนี่รับ damage แค่ หกสิบหก damage เท่านั้นเองครับ Vampire Esports ครับกดไปทั้งหมด ยี่สิบสาม คะแนนเลยครับ ไม่แบบนี้ขึ้นโนหนึ่งหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวต้องรอดูคะแนนรวมกัน
อืม ผม
ส่วนบูมก็สิบเจ็ดแต้มเหมือนกันในเกมนี้เขายิงเยอะไม่แพ้กันเลยครับ
ผมว่าตอนนี้รู้ไม่ออกดูไม่ออกว่าใครจะหลุดสิบหกหรือจะได้เข้า top สิบหก หมายถึงว่าช่วงแบบเลนส์สี่ทีมสุดท้ายอะไรเงี้ย
แล้วนี่ก็คือคะแนนรวมทั้งหมด ยี่สิบสี่ ทีม แล้ว Vampire ตอนนี้นะครับ คะแนนรวมขึ้นเป็นอันดับที่ หนึ่ง เป็นที่เรียบร้อยตามนี้เลยครับ โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า หากมีเกมไหนสวยๆ ไฮไลท์สนุกๆ ผมจะตัดมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกนะครับ